สวัสดีครับพบกับรถยนต์มือ 2 สมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีแล้วนะผมวันนี้นะครับเอารถเก๋งนะครับขนาดเครื่อง 1,200 ซีซีนะครับมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมนะครับผมก็ คันนี้นะครับผมจะเป็น โตโยต้ายาริสนะครับ 1.2 E นะครับ CVT Auto นะครับปี 2017 นะครับ เราก็เปิดราคาไปก่อนเลยนะครับผม 269,000 บาทแค่นั้นเองนะครับผมก็มีเครดิตนะครับก็ผ่อนอยู่แค่ 4,000 กว่าบาทแค่นั้นเองนะครับต่องวดนะครับตลอดอายุสัญญาด้วยแล้วก็ถ้าเฉลี่ยต่อวันเนี่ยก็วันละ100 กว่าบาทแค่นั้นเอง100เกือบ200นะสำหรับค่าตัวของคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวความเดิมนะครับของรถคันนี้ให้ชมนะครับว่าได้ไปนะครับคุ้มค่ากับราคาไหมนะครับผม ตัวรถนะครับผมตัวนี้จะเป็นสีส้ม เป็นสีส้มนะครับก็เป็นสีที่คุ้นเคยบนท้องถนนอีกสีหนึ่งก็ได้นะครับผมสีส้มนะครับส่วนกระจังหน้าเนี่ย จะเป็นส้ม ตัดเทานะครับ แล้วก็มีในส่วนของดำด้านตัดมาเล็กน้อยนะครับผมเนี่ยโลโก้โครเมียมนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นหลอดไฟหน้าฮาโลเจนธรรมดานะครับแล้วก็จะมีในส่วนของครอบไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบโครเมียมนะครับผม ก็ดูเป็นเอกลักษณ์นะครับเป็นสวยขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมแล้วก็ด้านข้างเนี่ย เป็นล้อเดิมโรงงานนะครับนี่ ยางปี 2021 นะครับตัวนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะครับพร้อมบิดสโตน เนี่ยพร้อมใช้งานเลยนะครับผมมี ฝาครอบล้อนะครับผมแล้วก็ ไฟเลี้ยวนะครับด้านข้างตัวรถนะครับผมนะครับคิ้วกันศาสตร์มีมาครบเลยแล้วก็ กันรอยนะครับ ถ้าผมเรียกผมจะเรียกกันรอยนะตัวนี้นะของยาริสเลยนะครับผมเดี๋ยวให้ดูในส่วนของโครงสร้างรถคันนี้นะครับเนี่ยแข็งๆเลยนะครับผม นี่นะครับให้ชมนะครับตามขอบประตูตามอะไรต่างๆนะครับผมรับประกันได้ว่า รถนะครับผมไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับนี่มาดูน็อตแผงประตูนะครับ แผ่นเพจครบสวยนะครับผมตัวนี้นะครับ จะมาปิดอีกทีนึง นะครับมาดูด้านท้ายนะครับผม ด้านท้ายนะครับเนี่ย ไล่ฝ้าหลังนะครับแล้วก็ไฟท้ายเดิมนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัว กันรอยเนี่ย นี่โครเมียมนะครับผมตัวนี้เปิดท้ายมาก็ นี่นะครับกว้างเลยนะครับใส่ของได้เยอะด้วยแล้วก็เนี่ยฝาท้ายนะครับ ไม่เคยแกะนะครับผมเนี่ยยังถือว่าเป็นโครงสร้างเดิมนะครับเนี่ยน็อตไม่เคยแกะเลยนะครับแล้วก็ด้านท้ายเนี่ยมี แผ่นรองนะครับยางอะไหล่ นี่ ครบเลยนะครับแม่แรงบล็อกคันล้อเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับผมตัวนี้นะครับก็ถือว่าได้คันนี้ไปนะครับก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับผมงวดแค่ 4,000 กว่าบาทนะครับได้รถเดิมๆ เกียร์ออโต้ด้วยนะครับมาดูภายในนะครับตัวนี้ก็จะได้กระจกไฟฟ้านะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์หน่อยนะครับ เลขไมล์อยู่ 120,000 โล นี่นะครับ 120,000 โลนะครับแล้วก็เครื่องเล่นเนี่ยเป็นเครื่องเล่นเดิมโรงงานนะครับเนี่ยเล่นCD นะครับ AM FM AUX USB ได้นะครับผมตัวนี้แล้วก็แอร์เนี่ยเป็นปรับ manual นะครับเกียร์ออโต้เบาะจะเป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานนะครับผมตัวนี้ นี่มีกระจกนะครับตัวนี้ ทุกอย่างก็คือใช้งานได้ปกติหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของ ห้องเครื่องนะครับมาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับผม ใครที่อยากได้เป็นในส่วนของรถเก๋งประหยัดน้ำมันเครื่อง 1,200 นะครับคันนี้ตอบโจทย์ นะครับเนี่ยห้องเครื่องนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีเบนซินนะครับ4สูบ16 วาล์ว86 แรงม้าเนี่ยเครื่องยนต์เดิมๆนะครับดูโครงสร้างเนี่ยมอกนะครับฝากระโปรงน็อตไม่เคยขยับนะครับในส่วนของคานหน้านะครับผมก็เป็นคานหน้าเดิมๆนะครับเครื่องเดิมเนี่ยเดินนิ่งมากเลยนะครับแล้วก็มีในส่วนของระบบเบรก ABS ด้วยนะตัวนี้นะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับผมก็ติดต่อหาเราได้ที่เบอร์ 0812386699 นะครับสมยงคาร์เซ็นเตอร์รอรับสายอยู่นะครับรถของเรามีให้เลือกมากกว่า300 คัน